ผมตั้มจากช่อง สาม นาทีนะครับ ประจำวันที่ สาม เดือน สิบสอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นปีที่เรียกว่าปีมหาวิปโยคนะครับ เราเจอโควิด แล้วก็เจอวิกฤตอะไรหลายอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าพอเดือนนี้ตลาดหุ้นเมืองไทยจะกลับมานะครับ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ ในวันนี้นะครับ จะบอกว่าถ้าลักษณะอย่างเงี้ย เงินทุนจากต่างชาติเริ่มเข้ามาแล้วล่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนประธานาธิบดีของอเมริกานะครับ เงินเริ่มไหลเข้ามาแล้ว ก็เป็นเรื่องดีนะ ทำให้ตลาดหุ้นเราคึกคักมา ทีนี้นะครับผมก็รู้สึกไปสะดุดกับหุ้นตัวหนึ่งนะ หุ้นตัวนี้ก็คือ Gulf Energy ตัวนี้นะครับ Gulf Energy ราคาปัจจุบันของ Gulf Energy นะครับ อยู่ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้ก็ขึ้นนะ การขึ้นของมันก็คงมีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็ปึ้ง เดี๋ยวจะให้ดูในฝั่งของ เอ็น วี ดี อาร์ หรือนักลงทุนต่างชาตินะครับ จะเห็นว่าผมขอเปลี่ยนเป็นวันก่อนนะ เป็นวันหรือเปล่า โอเค ยังเป็นอยู่นะครับ จะเห็นว่ามีแท่งสี ขออภัยครับ แท่งสีเขียวนะครับ ต่อกันมาเรื่อยนะครับ เก็บอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ถึงแม้ราคาจะลง ลงลงเขาก็ยังเก็บอยู่ แสดงว่าเขามีความสนใจในหุ้นตัวนี้ แล้วก็ราคาผันผวนพอสมควรนะครับ ถ้าเราจะเล่นจะเล่นยังไงไหม ตัวนี้น่าเข้าหรือเปล่า เรามาดูแนวโน้มกันดีกว่านะครับ แนวโน้มกันอยู่นะครับ ถ้าดูในกราฟนะ ตอนนี้เขามาทดสอบที่แนวต้านตรงนี้อยู่นะ แล้วก็เขาก็กลับขึ้นไปได้ กลับขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ดูในเส้นของตัวนี้ เส้นสีเขียวเนี้ย เริ่มลงท้องช้างแล้ว เริ่มดักหัวขึ้นแล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นราย หกสิบ นาทีนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ กราฟยังขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ แสดงว่าณราคาเนี้ย เป็นราคาที่เราสามารถเข้าทำกำไรได้พอสมควรนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้ก็คือว่าในส่วนของ volume volume มันดูน้อยมากเลยนะครับ น้อยมากเลย ผมกลัวว่าถ้าเข้าอ่ะอาจจะติดดอยก็ได้ อาจจะติดดอยก็ได้นะ อ่า แต่ถ้าอยากจะเข้าลองเล่นจริงๆนะ แนวรับแนวต้านอยู่เท่าไหร่ แนวรับนะครับอยู่ที่ สามสิบห้า บาท เป๊ะเลย ส่วนแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าดูจากฝั่งนี้จะเห็นว่า จะมีการซื้อการขายแถว สามสิบห้า บาทนี่พอสมควร นั่นหมายถึงว่าถ้าราคาเกิน สามสิบห้า เขาก็พร้อมจะขาย ต่ำกว่า สามสิบห้า หรือลงมาที่ สามสิบห้า เขาก็พร้อมจะซื้อ ถ้าหุ้นอย่างนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้เข้าเร็วออกเร็ว อ่า เข้าเร็วออกเร็ว ถ้าเป็นผมเข้านะ ผมไม่ได้เชียร์ซื้อนะครับ ไม่ได้เชียร์ซื้อนะ ถ้าเป็นผมนะครับ ราคาเมื่อไหร่ก็ตามที่มันต่ำกว่า สามสิบห้า บาท สามสิบสี่ บาท ผมจะซื้อเลยครับ ผมจะซื้อ แล้วก็กลับมาขายที่เหนือ สามสิบห้า บาท เล่นรอบอย่างเงี้ย เล่น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างเงี้ย ทำกำไรไปเรื่อย เพราะว่าดูจากกราฟแล้วยังเป็นขาขึ้นที่เราจะสามารถทำกำไรได้อยู่นะครับ อ่ะ เรามาดูในฝั่งของตัวนี้กันดีกว่า แล้ว ไอ เอ Consensus เขาให้ราคาเป้าหมายอยู่เท่าไหร่นะครับ ราคาเป้าหมายนะครับอยู่ที่ สามสิบแปด บาทนะครับ เฉลี่ยนะ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะปีนี้ เพราะว่าเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว แต่ถ้าปีหน้าเงินทุนยังไหลเข้าอยู่ ผมก็ว่าน่าจะไปถึงอยู่นะ สี่สิบ จุดเดิมนะครับ อ่ะ มี มีหุ้นมาฝากพอเท่านี้ครับ พอให้หายคิดถึงกัน ช่วงนี้ก็ตลาดหุ้นก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ระวังหน่อยแล้วกัน มันปลายปีนะครับ ทุกคนเขาก็ขายเอาเงินไปเที่ยวกัน ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นมีข่าวโควิดไปอีกรอบนึงแล้ว แต่ก็ไม่อยากให้ล็อกดาวน์นะ เพราะว่าตลาดหุ้นมันโอเคแล้ว โอเค ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์กลับมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ